สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าเรื่องหลอนๆยามค่ำคืน ผมณเป็ด ในค่ำคืนที่บรรยากาศช่างเป็นใจเหลือเกินสำหรับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรง ที่รับรองว่าฟังแล้วต้องรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ตรงนั้น ในที่ที่ไม่มีใครอยากไป เอาล่ะครับ ขอต้อนรับ นามสมมุติ คุณจอย ธนพรครับ
สวัสดีค่ะณเป็ดและคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
โอ้โห คุณจอยครับ แค่เห็นหน้าก็รู้สึกถึงออร่าความหล่อแล้วเนี่ย <laughs> คือเรื่องที่คุณจอยจะเล่าในวันนี้เนี่ย มันเกี่ยวกับโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ฟังดูแค่ชื่อเรื่อง โรงพยาบาลที่ถูกปิด แต่ยังมีคนไข้รอคิวนี่ ก็ขนลุกแล้วครับ คุณจอยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ว่ามันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง คืออะไรที่ทำให้คุณไปเจอเรื่องราวแบบนี้
ค่ะณเป็ด คือเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วค่ะ ตอนนั้นจอยกับเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งชอบเรื่องท้าทายอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็มักจะหาที่แปลกๆไปลองของกัน
โอ้โห สายแข็งเลยนะครับเนี่ย <laughs> แล้วทำไมถึงเลือกโรงพยาบาลร้างล่ะครับ ปกติคนส่วนใหญ่เขาจะเลี่ยงๆกันนะ
ตอนนั้นมีข่าวลือค่ะณเป็ด ว่ามีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งถูกปิดไปนานแล้ว ด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ที่น่ากลัวคือมีคนเคยเข้าไป และได้ยินเสียงแปลกๆ หรือเห็นเงาอะไรบางอย่างข้างในค่ะ พวกเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ที่นี่แหละ ที่เราต้องไปพิสูจน์
โอ้โห แรงจูงใจนี่มันน่ากลัวกว่าตัวสถานที่อีกนะครับเนี่ย <laughs> แล้วพวกคุณเตรียมตัวยังไงบ้างครับ เข้าไปกันกี่คน
เราไปกันทั้งหมด ห้า คนค่ะนะเป็ด เตรียมไฟฉาย กล้องถ่ายรูป เครื่องอัดเสียงเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ แล้วก็พยายามแต่งตัวให้กลมกลืนที่สุด เพราะไม่อยากให้ใครสังเกตเห็นว่าเราเข้าไป
แหมอย่างกับทีมล่าท้าผีมืออาชีพเลยนะครับเนี่ย <laughs> แล้วพอไปถึงหน้าโรงพยาบาลครั้งแรกเนี่ย คุณจอยรู้สึกยังไงบ้างครับ บรรยากาศเป็นยังไง
แค่เหยียบเข้าไปในเขตโรงพยาบาล จอยก็รู้สึกเย็นยะเยือกแล้วค่ะนะเป็ด ทั้งๆที่เป็นช่วงกลางคืนที่อากาศก็ไม่ได้หนาวอะไรมาก ตัวอาคารดูเก่าทรุดโทรมมาก มีเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมกำแพงบางส่วน กระจกหน้าต่างแตกเป็นบางบาน กลิ่นอับๆของอาคารเก่ามันคลุ้งไปหมดเลยค่ะ และที่สำคัญคือมันเงียบมาก เงียบจนได้ยินเสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกันเบาๆเท่านั้นเอง
โอ้โห แค่ฟังก็เห็นภาพเลยครับ แล้วพวกคุณเข้าไปข้างในเลยไหมครับ หรือว่าสำรวจรอบนอกก่อน
เราตัดสินใจเดินเข้าไปข้างในเลยค่ะนะเป็ด เพราะอยากเห็นสภาพข้างในมากกว่า ด้านหน้าอาคารมันเหมือนมีม่านพลังงานบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัด พอผลักประตูบานใหญ่ที่ทำจากเหล็กสนิมเขรอะเข้าไป เสียงประตูก็ดังเอียดเอียดเอียดลั่นไปทั้งโถงเลยค่ะ
โอ้โห แล้วข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
สิ่งแรกที่เราเห็นคือเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ค่ะนะเป็ด มีเอกสารกระจัดกระจายเต็มไปหมด โต๊ะเก้าอี้คว่ำอยู่บ้าง แล้วก็มีเก้าอี้พลาสติกสีเขียวตัวหนึ่งที่เหมือนเก้าอี้รอคิวผู้ป่วยตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางโถงนั่นแหละค่ะ
แล้วคุณจอยเห็นอะไรอีกไหมครับ
เราพยายามส่องไฟฉายไปรอบๆค่ะนะเป็ด ฝุ่นหนาเตอะไปหมดเลย เหมือนไม่มีใครเข้ามาที่นี่นานแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนชะงักไปชั่วขณะคือ เราได้กลิ่นค่ะนะเป็ด
กลิ่นอะไรครับคุณจอย กลิ่นอับๆอย่างเดียวหรอ
ไม่ใช่ค่ะนะเป็ด มันเป็นกลิ่นยาฆ่าเชื้อ กลิ่นโรงพยาบาลเก่าๆ ที่เราเคยได้กลิ่นตอนไปเยี่ยมคนไข้ค่ะ มันชัดเจนมาก ทั้งๆที่โรงพยาบาลนี้ถูกปิดไปสิบปีแล้ว
โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่กลิ่นธรรมดาแล้วนะครับ แล้วพวกคุณทำยังไงต่อครับ ยังกล้าเดินหน้าไปต่ออีกหรอ
ตอนนั้นทุกคนเริ่มหน้าเสียแล้วค่ะนะเป็ด แต่ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าจะลองขึ้นไปชั้นบนดูค่ะ บันไดก็เก่ามากค่ะนะเป็ด พอเหยียบขึ้นไปทีไรก็ได้ยินเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตไปตลอดทาง เหมือนมันจะหักลงมาทุกเมื่อ
แล้วบนชั้นสองเจออะไรบ้างครับ
พอไปถึงชั้นสองเราก็เริ่มเดินสำรวจห้องต่างๆ ค่ะนะเป็ด ห้องแรกที่เปิดเข้าไปเป็นห้องผู้ป่วยรวมค่ะนะเป็ด เตียงคนไข้ยังวางอยู่เรียงราย ผ้าปูที่นอนสกปรกเปรอะเปื้อน เหมือนถูกทิ้งเอาไว้แบบนั้นมานานแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้จอยขนลุกที่สุดคือ
คืออะไรครับคุณจอย อย่าหยุดสิครับ
บนเตียงบางเตียงมันเหมือนมีรอยยุบค่ะนะเป็ด เหมือนมีคนเคยนอนอยู่ตรงนั้น หรือยังนอนอยู่ก็ไม่รู้ แล้วพอส่องไฟฉายไปที่ผนัง เราก็เห็นเหมือนรอยขีดข่วนยาวๆที่ผนังหลายแห่ง เหมือนมีอะไรบางอย่างพยายามจะหนีออกจากเตียง
เฮ้ย นี่มันเกินไปแล้วนะครับ แล้วคุณจอยเห็นอะไรอีกไหมครับ
ตอนนั้นเพื่อนคนหนึ่งก็เริ่มจะออกอาการแล้วค่ะนะเป็ด เขาบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่จอยเองก็ได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนกันค่ะ มันเป็นเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าช้าๆ แกรก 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 มาจากสุดทางเดิน
เสียงเดินหรอครับ แล้วพวกคุณเห็นตัวตนของเสียงนั้นไหมครับ
เราพยายามส่องไฟไปค่ะนะเป็ด แต่แสงไฟมันไปไม่ถึงสุดทางเดิน เพราะมันมืดมาก แล้วจังหวะนั้นเอง ไฟฉายของเพื่อนอีกคนก็ดับพรึบลงไปเลยค่ะ
ดับไปเองเลยหรอครับ แบตหมดหรือเปล่าครับ
ไม่น่าจะใช่ค่ะนะเป็ด เพราะก่อนมาเราก็เช็คแล้วว่าแบตเต็มทุกคน แล้วมันดับไปแบบปุ๊บปั๊บ ไม่มีอาการแบตอ่อนเลย พอไฟฉายดับ ทุกคนก็ยิ่งกลัวมากขึ้นไปอีก ตอนนั้นเสียงลากเท้ามันก็ค่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆค่ะนะเป็ด ใกล้จนเหมือนอยู่ตรงหัวมูลทางเดินแล้ว
แล้วคุณจอยเห็นอะไรไหมครับตอนนั้น
ตอนนั้นเราเห็นเงาตะคุมๆค่ะนะเป็ด เป็นเงาคนสูงสูงผอมๆ ยืนนิ่งๆ อยู่ตรงสุดทางเดิน แล้วจู่ๆ เงานั้นก็ค่อยๆ หันหน้ามาช้าๆ ค่ะ
แล้วมันมีอะไรที่ทำให้คุณจำได้ไม่ลืมบ้างครับ
สิ่งที่จอยจำได้ไม่ลืมคือ ดวงตาค่ะนะเป็ด มันเป็นดวงตาที่แดงก่ำไม่มีแววชีวิต จ้องมองมาที่เรา เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง แล้วเสียงลากเท้ามันก็หยุดลง สิ่งที่มาแทนคือเสียงไอแห้งๆค่ะนะเป็ด เหมือนคนป่วยที่ไอหนักๆ มันก้องอยู่ในความเงียบของโรงพยาบาลนั้น
ขนลุกครับคุณจอย แล้วคุณจอยทำยังไงต่อครับ วิ่งเลยไหมครับ
ตอนนั้นสติสตังค์ไม่มีแล้วค่ะนะเป็ด ทุกคนกรีดร้องพร้อมกัน แล้วก็พุ่งตัววิ่งลงบันไดไปอย่างไม่คิดชีวิตเลยค่ะ วิ่งแบบไม่เหลียวหลังเลยค่ะ
แล้วตอนวิ่งลงมานี่เจออะไรอีกไหมครับ
ตอนวิ่งผ่านโถงชั้นล่างนั่นแหละค่ะนะเป็ด จอยเหลียวไปเห็นบางอย่าง ตรงเก้าอี้คอรอคิวพลาสติกสีเขียวที่อยู่กลางโถง ตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกมันว่างเปล่าใช่ไหมคะ แต่ตอนที่เราวิ่งออกไป มันมีคนนั่งอยู่ค่ะนะเป็ด
ใครครับ เป็นใครเห็นชัดไหมครับ
จอยเห็นไม่ชัดหรอกค่ะนะเป็ด เพราะตอนนั้นมืดมาก แล้วเราก็วิ่งเร็วมาก แต่ที่แน่ ๆ คือมันเป็นเงาของผู้หญิงคนนึงค่ะ ผมยาวๆ สวมชุดสีขาว นั่งนิ่งๆ หันหลังให้เรา เหมือนกำลังรอคิวอะไรบางอย่างอยู่จริง ๆ แล้วจังหวะที่เราวิ่งผ่านไป จอยได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ที่ข้างหูค่ะนะเป็ด เสียงเหมือนคนแก่ กระซิบว่า ยังรออยู่นะ
โอ้โห คุณจอยครับ นี่มันสุดยอดความหลอนจริง ๆ ครับ ฟังแล้วผมรู้สึกเหมือนได้ไปวิ่งหนีกับคุณจอยมาด้วยเลยนะเนี่ย แล้วหลังจากวันนั้นพวกคุณได้กลับไปที่นั่นอีกไหมครับ
ไม่แล้วค่ะนะเป็ด ไม่มีใครกล้ากลับไปอีกเลย และเราก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กันอีกนานมาก จนกระทั่งวันนี้แหละค่ะ
โอ้โห นี่เป็นเรื่องราวที่ชวนขนหัวหลอนจริง ๆ ครับ คุณจอย สมกับชื่อเรื่อง โรงพยาบาลที่ถูกปิด แต่ยังมีคนไข้รอคิวเลยนะครับเนี่ย ขอบคุณคุณจอยธนพรมากๆ ครับ ที่มาเล่าเรื่องราวสุดหลอนนี้ให้เราฟังกันในคืนนี้
ยินดีค่ะนะเป็ด
คุณผู้ฟังครับ ฟังเรื่องนี้แล้วคงนอนไม่หลับกันไปอีกหลายคืนนะครับ <laughs> เรื่องราวบางอย่างก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่ความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ มันจริงยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด เอาละครับ คืนนี้ช่องเล่าเรื่องหลอนๆยามค่ำคืน ผมณเป็ด ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี หรือไม่ดีก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับ สวัสดีครับ